จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้อีหล่าก็พามาเบิ่งอัปเดตน้องจ้า เช้าเช้าจ้า ให้อาหารน้อง นี่จ้า อีหล่าก็สิพามาเบิ่งอันนี้นำ นี่อันนี้จะเป็นลูกนกจ้า ที่อีหล่าไปเอามาใหม่ได้ประมาณเดือนกว่า เดือนหนึ่งแล้วมั้งจ้ะ บรรยากาศยามตอนเช้าเช้าจ้า ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อจ้าเด้อ มื้อวานก็ลมแล้วก็อากาศเย็นลง นี่จ้า สามตัวนี้อีหล่าเล่นนำได้เบิดซุตัวเด้อจ้า ต้องถ่ายเพิ่นตอนเพิ่นกินจ้า ถ้าบ่ถ่ายตอนเพิ่นกินเพิ่นก็สิย่างนำ แล้วก็มาจกโทรศัพท์เราจ้า เพิ่นมักสอดรู้สอดเห็นคือหยังหนิ นี่จ้าหน้าสวนนี่ อั่น ตอนฤดูเก็บเกี่ยวเนาะจ้าเนาะ อั่น ก็มีคนเอาข้าวมาตาก เพิ่นก็สิพากัน พู้น ย่างไปเบิ่งใกล้ที่สุด คือมักเบิ่ง มักเบิ่งหั้นเบิ่งนี่ แต่ว่าถ้าเป็นคนอื่นเข้ามาเพิ่นบ่ เพิ่นบ่ให้จับ เพิ่นบ่ให้ใกล้เด้อจ้า เพิ่นหวงตัว ต้อง ต้องเป็นอีหล่ากับ อั่น ผู้เพิ่นให้อาหารจ้า ส่วนมากอีหล่าบ่ค่อยได้ให้อาหารดอกจ้า ก็คือสิเป็น อั่น พ่อบ้านเพิ่นให้จ้า อีหล่าสิมีหน้าที่หั่นให้เพิ่น แล้วก็อีหล่าก็สิเก็บ เก็บขี้เพิ่นจ้า เก็บขี้เพิ่นไปใส่สวน พู้นจ้า สวนอีหล่าอยู่ฝั่งตรงข้ามจ้า นั่นล่ะจ้า ผู้ใดอยากมาดูมาเบิ่งมาชมมาได้เด้อจ้าเด้อ อีหล่าบ่ว่า พาลูกพาหลานมาเบิ่งก็ได้จ้า มีหลายแนวอยู่จ้า มีห่านขาวแล้วก็ห่าน ห่านขาวจีน แล้วก็ห่านโทเหล้าจ้า โทเหล้าเพิ่นกำลังไข่ได้แปดเก้าหน่วยแล้วจ้า แต่ว่าลูกห่านจีนเพิ่นฟักได้แค่สามตัวหนึ่งจ้า เพิ่นก็จองแล้วจ้า ช่วงนี้อีหล่าก็บ่ค่อยมีเวลายามมื้อแลงเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าอีหล่า อั่น ขาย อั่น ขายอาหารยามมื้อแลงจ้า ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวอีหล่าเฮ็ดงานพิเศษเสริมจ้า ก็เลยบ่มีเวลายามมื้อแลง สิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยวแล้วจ้า อีหล่าจั่งสิมาอัปเดตบรรยากาศยามมื้อแลงให้เบิ่งจ้า ช่วงนี้ก็ทนเบิ่งยามมื้อเช้าไปก่อนจ้า แดดก็สิแรงแหน่ แต่ว่าลมดีจ้า นี่ล่ะจ้า คอกอีหล่าก็บ่ใหญ่จ้า นี่คอกอีหล่าก็สิส่ำนี้ล่ะ เพิ่นอยู่สามตัวเพิ่น นี่อาหารเสริมเพิ่นจ้า แร้เนาะ แร้ที่ว่าเอาให้งัวเลียก็เอามาให้เพิ่นได้เด้อจ้า เพราะว่าแร้มันก็สิซึมลงไปในดิน เพิ่นก็สิกินดินของเพิ่นเอง ถ้าเพิ่นกินแร้แล้วเพิ่นสิกินน้ำดีดีเด้อจ้า ไปพู้นแล้วจ้า อันนั้นอีหล่าเอิ้นมันว่าอีเตี้ย มันเตี้ยกว่าหมู่จ้า อันนี้แต่น้อยน้อยเพิ่นหัวแดง อีหล่าก็เอิ้นบักหัวแดง เซานี้เพิ่นสูงกว่าหมู่ อีหล่าก็เอิ้นเซาโคกโยกจ้า ไปแล้วจ้า ไปสำรวจ เพราะว่าอีหล่าจอดรถเข็นเก็บขี้เพิ่นไว้ข้างข้าง คือสิอิ่มแล้วล่ะจ้า เซา เซาเตี้ยนั่น ถามว่าเพิ่นกินหลายบ่จ้ามื้อหนึ่ง อีหล่าก็ให้กิน อั่น กะละมังที่เฮ็ดจากยางล้อรถนั่นล่ะจ้า ยามมื้อเช้ากะละมัง ยามมื้อแลงกะละมังจ้า อาหารเพิ่นอีหล่าก็สิเป็น ผักบุ้ง หญ้า ใบสะเดา ต้นกล้วย แล้วก็อาหารไข่ไก่จ้า แล้วก็รำ รำ นั่นนั่นเพิ่น เพิ่นเห็นอีหล่าแล้วจ้า นั่นเพิ่นสิมากวนเดะบาด รู้สึกว่าตัวผู้เด้อจ้า บักหัวแดงเพิ่นสิตัวน้อยกว่าหมู่ เพิ่นอยู่ตรงกลางนั่นจ้ะ อีหล่าก็มีหยังหลายจ้า อัป มาอัปเดตให้เบิ่ง จ้ะ อีหล่าฝากกดติดตามช่องแหน่เด้อจ้าเด้อ อีหล่าก็ฝากไว้เท่านี้ล่ะจ้า